โอเคยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา โอเค เท็ดเท็ด เอาออกแรงสู้ โอ้โหมีแรงออกแรงสู้ อ่ะมือวางลง โอเคเราก็จะยกขาขึ้นข้างหนึ่งข้างหนึ่งแล้วก็เอามือเอียงข้อไป45องศาเหมือนเดิมแล้วอันนี้เราก็จะมาตรงไหนนะ ล็อกคอตรงปลายคางแล้วก็ให้เขาแนบกับอะไรนะหน้าอกเรานะแนบหน้าอกแล้วก็มือเนี่ยก็เหมือนกันจับตรงไหน จับตรงท้ายทอยเนี่ยจับท้ายทอยยกขึ้นให้กระดูกหลังมันตรงๆเนี่ยแนบกับตัวเราดูว่าเขาเก่งไหมอันนี้ให้แนบตัวเลยนะแล้วก็เก่งไม่เก่งเราโยกกันดูกันว่าถ้ามันแข็งแข็งเขาฝืนนะแสดงว่าเขาเก่ง ถ้า มันไม่อะไรนะ เขาไม่เก่งปุ๊บไปเลย1 2 3อึ๊บ เนี่ยเอียงไป45องศาไปทางนี้เลย อ่ะยกแขนขึ้นข้างหนึ่งออกแรงสู้ เอาข้างนี้อีกทีหนึ่งออกแรงสู้ อะไรคืออะไรเตรียมกันเรียบร้อยแล้วข้างนี้มีแรงข้างนี้ไม่มีแรง ไปข้างหนึ่งเห็นไหมอันนี้ล็อก เห็นไหมอันนี้ไว้ทางนี้เลย1นะยกเอว2 3อึ๊บ เห็นไหม ตัวปิวเลยออกแรงสู้ เห็นไหมมีแรงทันทีเลยข้างนี้ ออกแรงสู้ โอเคใช้ได้ แต่ท่าเนี่ยสำหรับผู้หญิงนี่บางครั้งเนี่ยจะติดลบจะขาดทุนนิดหน่อยเพราะอะไรบางทีเนี่ยโอ้โหเอาอกมันแนบอย่างเงี้ยนะบางทีว่า โอ้โหคุณหมอยาวเลยนะรู้สึกว่าปวดหัวไมเกรนหายเลยเสร็จแล้วไงต่อ ไปคิดถึงหมอทุกคืนเลยไม่ได้เลยนะถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราทำผู้ชายแล้วก็ ใช้ท่าเลยนะ barber เหมือนกับเป็นอินเดียหรือพม่าหรือว่าที่ไหนนะ เวียดนามเวลาเขาไปสระผม barber เนี่ยบางทีเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะอะไรนะบิดคอดับคอเลยนะแล้วก็จะเอาประมาณนี้แหละจับตรงปลายคางเก่งไหมไม่เก่งปุ๊บไปเลย นะก้มหัวนิดหน่อยอันนี้ก็เหมือนกันนะ นะ เห็นไหมบิด45องศานะโอเคแล้วต่อไปท่าใส่หัวไปนั่งตัวคอตรงๆอันนี้ก็มือเนี่ยเราก็จะเอามาล็อกตรงประมาณทีข้อที่1เนี่ย ทีไม่ใช่ C7 ตัวนี้ T1 อยู่ประมาณนี้อันนี้ก็ไหปลาร้านะ นั่งตัวตรงๆเสร็จแล้วเราก็จะจับตรงอะไรนะ เนี่ยดอกไม้หรือเปล่าเขาเรียกอะไรนะ พับดอกไม้แล้วก็ดูเขาเก่งไหมไม่เก่ง1 2 3ปึ๊บ ยันไปเลยนะดันไป ดันไปอย่างนี้เลยอันนี้ข้างหนึ่งตั้งตัวตรงๆเก่งไหมไม่เก่ง1 2 3ปึ๊บ เนี่ยนะได้ทั้งสองเลยโอเค ออกแรงสู้ เห็นไหมออกแรงสู้ โอเคใช้ได้เลยท่าคอนั่งมี3ท่านะ1ล็อก2ผีเสื้อ3ใส่หัวไปต่อไปเหยียดเท้าตรงๆเหยียดขยับไปหน้าหน่อยหนึ่ง ที่เอาเยอะไปถอยมาหน่อย ไม่ไปนิดหน่อยตรงกลางเพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันมีอะไรนะ มีเหล็กหน่อยถ้าเรามายืนตรงกลางเนี่ยถ้าหลายๆคนเนี่ยถ้าตัวใหญ่กลัวมันจะอะไรนะ กลัวมันจะหักเราพยายามเหยียบขยับไปนิดหน่อย เหยียบตรงข้อต่อเนี่ยนะมันก็จะดีนะแล้วหน้าแข้งเนี่ยเห็นไหม เอามาแนบอะไรนะ แนบสันหลังนี่ยืนอย่างเงี้ยอย่าเอาเข่ามาลงนี้เจ็บนะเอาหน้าแข้งนะมือยกขึ้น ยกขึ้น สัก3รอบ ยกขึ้น ต่อไป นี้ชื่อว่าท่าเป็ดหัวแม่เท้าให้ชิดกัน หัวแม่เท้าให้ชิดกันเข่าชิดกันนะ ให้เขากอดอกไปเลย กอดอกเป็นสามเหลี่ยม เอาท่าไหนดีท่านี้ดีกว่า มือเนี่ยอย่าจะจับตรงนี้ให้จับเลยไหน เลยข้อมือนะเฮ้ยออกลมออกมาจากไหน โอ้โห ลมมันทำไมไม่ทันอันนี้เลยออกมาแล้วไม่ใช่กระดูกลั่นนะ โอ้โหกั้นหายใจกันหน่อยนะโอเคเนี่ย อะไรนะ อันแน่นๆนะแล้วก็ให้เข่ากับข้อเท้าเราเนี่ยให้มันตรงกันนะขนานกันแล้วก็ประมาณเริ่มตั้งแต่ T12 เอ็นมาข้างหลังเอ็นมาข้างหลังเห็นไหม พอเอ็นมาปุ๊บเขาเก่งแล้วเราก็เอ็นไปหน่อยนึงกระตุกกระตุกตรงไหนกระตุกตรงแขนไหม เห็นไหม ขึ้นมาไหม ด้วยหัวเข่าก็ขยับไปด้วยให้ข้อมือกับแขนเนี่ยให้ตรงกันไม่ใช่ว่าเข่ามือไม่ขยับนะแต่เข่ามันกระแทกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะไม่เข่าไม่ได้ขยับนะสังเกตมือเนี่ยแต่มาสังเกตไหม นะ เข่าเนี่ยเลื่อนไป เนี่ยโอเค เลื่อนไปถึง มันจะไปถึงสะบักมันติดสะบักเพราะเข่าเรามันใหญ่มันไปข้างบนไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนท่ามา อันนี้เอาเข่าข้างเดียว นอนลงมาเลยห่างประมาณสักคืบหนึ่งมือประสานท้ายทอย ให้เขานอนมาแล้วก็ให้นอนมาตรงไหน ตรงหน้าขาเราเลยนอนเอาเฉพาะตรงอะไรนะสะบักไหล่เนี่ยนะแล้วมือเราก็สอดลงไป สอดลงไป ยกมือขึ้นให้เขาหายใจเข้า ลงให้หายใจออก ยกขึ้นหายใจเข้า ลงหายใจออก พอหายใจออกหมดแล้วปุ๊บแล้วก็เขาไม่เก่งปุ๊บแล้วก็ตกลงไป โอ้เตียงจะหักเลยเตียงหนักนะดู ไม่เป็นไร ไม่เตียงมันใหม่มันยังไม่ลงตัว นะ ท่านี้ อะไรนะ กระดูกไม่ลั่นก็เตียงลั่น โอเคต่อไปมีท่าหนึ่งเอามือประสานท้ายทอย ท่านี้ท่าเดียวกันแล้วก็จะมือสอดไปใต้รักแร้สอดไป อะไรนะประกบกันอยู่ที่ท้ายทอยแล้วก็ แขนเราเนี่ย แนบกับอะไรนะหนีบกับรักแร้หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกแล้วก็ยกขึ้นอึ๊บ ใครที่พวกไหล่ติดเนี่ยบางทีล็อกไปปุ๊บกรึบเลยนะเข้าที่ด้วยได้ทั้งไหล่ได้ทั้งอกนี่ด้วย สองท่าท่าอกมีเข่าแล้วก็ แบะแล้วก็ยกขึ้นนั่งขัดสมาธิ เอามือประสานตรงนี้ อันนี้เราจะเอากลัวตกเตียงเรายืนข้างล่างก็ได้ ถ้ากับพื้นเนี่ยเราใช้คุกเข่าแบบนี้ อย่างนี้ยกมือขึ้น เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเอานี้ประมาณนี้ประกบนะอันนี้ตัวเราไม่แนบกับอันนี้ละตัวเราต้องอะไรนะ ไม่ใช่ดันช่องต้องมีช่องว่างช่องลมเพราะเราจะหมุนเนี่ยเต็ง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  เต็งเต็งอึ๊บหนึ่งสองสาม เห็นไหมไหมโยกเลย เห็นไหมถ้าเขาไม่เก่งแล้วก็ยืดข้างหนึ่ง เห็นไหมถ้าจะยืนข้างล่างก็เป็นแบบนี้เห็นไหม ขึ้นมาประกบเนี่ยเห็นไหมตรงหัวไหล่อันนี้เห็นไหม เต็งเต็งเต็งของเราหงไปหง เต็งเต็งเต็งหนึ่งสองสามยกตัวเลย เห็นไหม มือเหยียดไปข้างหน้า ก้มไป เสร็จละ โอเค มาจับคู่กันเลย จับคู่กันหันหน้ามาทางนี้ พี่เลี้ยงไปไหน ได้ เอ้าอีกท่าเดียวใครจะมีคู่ใครเนี่ย มีคู่ไหมเขาจับคู่กับใคร ฮะ คนใช้ คนใครทำกัน เอาคนใช้อยู่ทำคน ฮะ เอานั่นมีคู่ให้นั่นใช่ไหม เร็ว
นางเอก
ได้ ตั้งไม่เป็นไรเอาคนตัวเล็กดี สำหรับเวลา จับคู่กันเอาแบบไหนทางไหนคนเยอะถ้ามองนั่งหันหน้าทางโน้นเลยนะ เดียวเลย คู่นี้หายไปไหนละ ดื่มน้ำอยู่ ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะ
ใช้เดี๋ยวมันมีตัวเลือกเด้อ คำว่าอีน้ำมันมีตัวเลือกเนอะแล้วมันลงจากวัดตากเด้อ ไปช้าๆหน่อยก็ดีแล้ว
Hello. Hello, test 1 2 3.
ออกไปเลยออกไปเลย
เตรียมตัวเตรียมตัว โอมกันโอมกัน
มาจากกรุงเทพ
เตรียมตัวโอมนะคะ
โอมก่อน
3 4ค่ะ โอ
อะไรอ่ะ